สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามีโตโยต้าหัวจรวดครับมาชี้เป้านะครับ คันนี้ครับเป็นตัว 2L หลังคาเตี้ยนะครับนะเป็นรถปี 1994 นะครับ จดปี 37 ครับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย power ครับเครื่องเป็นตัว 2L ครับ 2,500 cc ครับดีเซลนะครับคันนี้ สีสวยครับบางๆครับไม่มีผุครับแอร์เย็นทั้งหน้าหลังครับกระจกไฟฟ้าครับเบาะ3แถวนะครับภายในยังสวยครับล้อเป็นขอบ 15 ครับเอกสารครบภาษีปี 67 นะครับราคานี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ 79,000 บาทนะครับ ก็ รายละเอียดผู้ขายบอกว่า เครื่องยังดีครับแห้งๆระบบไฟครบครับช่วงล่างดีไม่ย้วยครับนะแผงคอมใหม่ครับแอร์ยังเย็นใช้ได้นะครับนะ ก็รถคันนี้อยู่บางแสนชลบุรีครับใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้เลยครับผ่านลิงก์ Facebook เจ้าของรถด้านล่างคลิปนะครับผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยสามารถเข้าไปดูแล้วก็ถูกใจยังไงก็แนะนำให้ไปดูจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับทางช่องเป็นสื่อกลางให้เท่านั้นนะครับโอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ